จะดีแค่ไหนหากคุณสามารถคิดเงินได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จ่ายเงินผ่านรถเข็นของคุณเลยนะครับ เราคงเคยเห็นห้างสรรพสินค้าบางแห่งเนี่ยให้ลูกค้าคิดเงินแล้วก็จ่ายเงินได้ด้วยตัวเองกันมาบ้างแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ cashier Smart Grocery Cart เป็นรถเข็นอัจฉริยะนะครับ ที่ใช้กล้องและก็เซ็นเซอร์เนี่ยร่วมกันเพื่อตรวจนับสินค้าที่ผู้ซื้อเนี่ยหยิบมาจากชั้นแล้วก็มาใส่ในรถเข็น ช่วยข้ามขั้นตอนการเข้าคิวเพื่อคิดเงินผ่าน cashier ได้ อัลเบอร์ตันนะครับเป็นผู้ให้บริการร้านขายของชำที่มีสาขาอยู่มากมายในอเมริกาเลย ได้เลือกเอารถเข็นอัจฉริยะของ Veeve มาใช้ให้บริการกับลูกค้าในร้าน ซึ่งช่วยให้ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเนี่ยสามารถซื้อได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ Veeve เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ผลิต Smart Grocery Cart ที่มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าก่อตั้งโดยอดีตวิศวกรจาก Amazon ถึง สอง คน แล้วก็ยังมีข่าวนะครับว่า Kroger แล้วก็ผู้ประกอบการรายอื่นๆเนี่ยกำลังทดสอบเทคโนโลยีทางด้านนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน อีกไม่นานนะครับเราคงได้เห็นไอ้เจ้ารถเข็นอัจฉริยะแบบนี้อยู่ในเมืองไทยกันบ้างละนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก Digiverse Expert Channel วันนี้สวัสดีครับ